โอเคก็อยู่ใน Mad Max part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันหลังจากที่แบบเราโดนถ่ายเลือดจากไอ้วอลบอยมา โอเคเราต้องไปตามหาไอ้ผู้หญิงตอนนี้ รถเราอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่บอกนะว่าผู้หญิงอยู่ไหนโอเคเราต้องเดินออกไป ทางนี้ปะ น่าจะทางนี้หรอมั้งโอเคเดี๋ยววิ่งออกไปก่อน นั่นนักบุญ ยังมีชีวิตอยู่นี่ รถ มันน่าโอปัสเหรอ ไม่เป็นไร แต่ไอ้สตาร์กรรม ไอ้ มันกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มไปแล้วผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นอะ
The doctor said
ไอ้หมอบอกอยู่ที่คอมคิวบัส
she'll know where it is.
เธอต้องอยู่ที่นั่นแน่บอกว่าจะได้เจอเธอนะ ไอ้ เธอจะได้เจอกับท่านบิ๊กชีฟ แต่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ อ้าว โอเคเอา โอเคมี side quest ขึ้นมาแต่เราต้องไปหาอ้าวเฮ้ย โอเค <laughs> มันอยู่ข้างในโอเคย้อนกลับไปก่อน มาถูกทางแล้วโอเค นี่ใครวะเนี่ย โอเคเริ่ม mission นะอ้าว
Scrotus is tearing up the townspeople.
สโกตัส
We gotta get out of here.
มันกำลัง ข้างในเมืองนี้
I won't.
นะต้องหนีไปละ ฉันชนะนะ
The prize.
รางวัล
Where is it?
อยู่ไหน
If you help me.
ถ้าช่วยฉันลูกสาวฉัน
My daughter. You gave me the chance to free her once.
มีโอกาสที่จะ
She ran, aided by the old man.
ถ้าให้โอกาสปล่อยเธอแล้วก็เดี๋ยวจะบอก
Don't.
ไม่กูไม่ช่วยมึงแน่ไม่มีทาง
I see what's behind the crazy in your eyes.
ไอ้ กูเห็นว่าไอ้หลังตามบ้าๆของมึงเนี่ย
I'll help you find what you seek.
มึงจะต้องช่วย ตามหา
And then you will bring me my child.
แล้วก็พาลูกฉันกลับคืนมา
The Big Chief.
บิ๊กชีฟ
I need it.
ฉันต้องการมัน
Now.
ตอนนี้เลย
Through here. In Snake Gum's garage.
ตรงนี้
You'll have to drive it out there.
ไปที่สตังกับกาลาด
Find you after.
ถ้า
And you will do right by me.
ได้ไปถ้าขับไป ถ้าลงไปแล้วก็ตามหาเธอให้เจอ
Go!
แล้วก็พากลับมาไปเร็ว โอ้โหไปอย่างง่วงไม่ได้อ่านซับด้วยอ่ะแม่งเอ้ย หน้าเป่าสักป้าบป่ะบิ๊กชีฟ shotgun shell อีก2ลูก โอเคเราต้องตามทางนี้ไป ตัดแล้วตัดอีกให้ตายเถอะ แม่งเอ้ย อ้าว <laughs> อ้าวดงตีนเฉยหวัดดี ไม่ได้พี่หักแขน จิ้มโอเคเคลียร์ออกไป1ตัว นี่เรียบร้อยต่อยต่อยตีน งัดหน้าให้โอเค โอเคยังไม่หมดเลยอีก2ตัว จับทุ่มโอเคเหลือมึงละ อ้าว โอเคเนี่ยคุยกันง่ายกว่าเยอะ โอเคขอของพี่ด้วย <laughs> ไหนๆก็เอาของมาแล้วผมขอคืนด้วยอะ โอเคขึ้นไป อ้าวใช่ทางนี้เปล่า โอเควิ่งวิ่งวิ่ง นี่จัดให้ โอเค เลี้ยวเข้าข้างหน้าเนี่ย เนี่ยถีบให้อ้าวเฮ้ยมีไอ้ <laughs> มีตัวโดดด้วย ให้ตายเถอะ โอเคไม่อย่าจับกู โอเค อย่าจับกูเข้าใจไหมต่อยงัดหน้าให้ ทุบ ต่อย เตะก็ได้อะ แม่งเอ้ย โอเคไปที่ไอ้สตางค์กัมไอ้กาลาด โอเครถกูอยู่ในนั้นมีถังน้ำมันก็แปลว่า กูอาจจะต้องใช้มัน เช็คซ้ายเช็คขวาไม่มีของโอเค งั้นก็ไประเบิด จริงๆอยู่ในนี้มันควรถ้าระเบิดอยู่ในนี้นะผมว่าตายกันหมดเมืองนี่แหละ <laughs> โอเค ตามทางไป เตะ เตะ เปิดโอ้โหเหี้ยเลยวะเนี่ย ได้ฟีดวะ ปะขอน้ำด้วยอ่ะ <laughs> แม่งฟรีดได้เฉย <laughs> โอเคน้ำได้อยู่ <laughs> อัพมา คือแบบภาพแบบ จ่องดีสยองจริง ซอยจูไหมล่ะ <laughs> อ่ะอยู่นั่น ไหน อ่ะมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นต่อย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  โอเคจัดการกับไอ้สตาร์กัมก่อนลูกน้องไอ้สตาร์กัมอ้าวเฮ้ย <laughs> มันล่อกันเองซะละ มานี่มาหักคอบิด <laughs> ชิบครีมแล้วจุ่มนมอ่ะเข้าใจไหมฮะ ตาย มาวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม โอ้โห ลูกซองแบบ เคลียร์ได้อย่างรวดเร็วโอเคจบลูกน้องไอ้กัมหมดละ
Get down.
อ่ะ
Get out.
ลงมาแล้วก็ไปได้ละ โอเคแต่มันบอกว่าที่นี่มีของนี่ใช่ไหม ที่นี่มันมีของขอเช็คก่อนแล้วกัน คือเจ๊ information ที่แบบก่อนที่เราจะเข้ามา quest เนี่ยมันบอกว่าใน garage เนี่ยมันมีสมบัติของ ไอ้รางวัลผู้ชนะอยู่ เดี๋ยวต้องเดินหาดูกัน ในนี้เปล่าเอ้ยในนี้ใช้ถังวะ ป่ะ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ โอเค แล้วก็เดินวนไปวนหาดู ต้องลงทางนี้ โอเคตรงนี้ถังระเบิด ทำไงดีวะ ปีนกลับขึ้นไปฮะ ให้กูขึ้นมาเอาถังเนี่ยนะโอ้ยเหี้ย โอเค เราไม่เป็นไร เติมก่อน โอเค รถมีน้ำมันอยู่ นี่ไม่ใช่แบบรถละไม่ใช่แมกนัมโอปัสนะ แต่แบบมันคือสตาร์กัมโอปัส <laughs> ให้ตายเออ โอเค interact แล้วของรางวัลแม่งอยู่ไหนวะ
Let's get this thing to the Hunchback.
โอเค ไปจัดการต่อ ที่กูต้องขับไอ้ขยะไอ้เศษขยะคันนี้จริงเหรอวะ โอเค มีสมบัติอยู่ในนี้ โอเค ซิงไปเลยพ่อหนุ่ม สตาร์กัมโอปัส โอเค side burner กดคลิกซ้ายค้าง
Deep fried.
ไอ้ toggle wheel มา มาดิ burn baby burn ไหนสัตว์ โอเค นี่คือรถไอ้สตาร์กัมมา burn baby burn มัน อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู โอเค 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 พยายามทยอยหนี บึ้ม โอ้โห โอ้โห เละไปหมด แต่รถเร่งไม่ออกเว้ย burn baby burn อ่ะ นั่นแหละ ไป บึ้ม โอเค โอเค จะบอกนะว่าเราต้องขโมยรถไอ้สตาร์กัมมาเพื่อเอาแบบ burn baby burn เนี่ย โอเค โอเค ได้อยู่นะ ซิ่งหนีไปยังไอ้ Deep Fara Temple มึงก็อย่ามาขวางกันสิวะ ไฟไหม้ โอเค ไฟแบบมัน unlimited <laughs> มันบึ้มว่ะ ชนดะหมดเลย แม่งเอ้ย จะมาขวางทางก็อีกไหมเนี่ยโอเค เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใช้ไฟรถจะเร่งไม่ออกนะ ไปต่อไปต่อ โอเค เอาเฮีย sniper <laughs> sniper เรายังไม่เคลียร์ใช่ไหมเนี่ย โอเค บึ้มไป โอเค ไม่มีเศษร่วง แต่เราขโมยทุกอย่าง sniper ยังอยู่ โอเค รีบไปที่ temple ก่อน โอเค magnum opus ก็ยังอยู่ดี
He better be here.
โอเค ต้องอยู่นี่ จะได้มีรถกูด้วย
This makes sense.
ที่นี่เป็นที่เดียวที่จะให้มัน make sense สุดๆ โอเค จอด <laughs> ลุงช้ำนั่งรอ รอโมละ โอเค เจ๋งดีว่ะ เอาเข้ามาเลย เอาเข้ามาเลย โอเค เธอ จะใช่
Don't get too excited.
เป็นหนังที่เหลืออยู่ของ Big Chief
We need to get the hell out of here.
อย่าเพิ่งตื่นเต้น เราต้องหนีไปแล้ว โอเค สโกตัส The Immortal <laughs> มันกำลังจะมา คิดว่ามันจะแยกชิ้นส่วนมึงเป็นชิ้น แล้วกูจะจัดการ Big Chief โอเค อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 นั่นเก้าอี้เขา โอ้โห แม่ง มานั่งพักเฉย อ้าวเฮีย ลุงแม่ง โอ้โห ลุงช้ำแบบจะแยก ส่วนแม็กนี่ก็แบบแยกเก้าอี้เขามานั่งเล่นอีก แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ สงสัยเสร็จแล้วใช่ปะ ขโมยของเสร็จแล้วใช่ไหมแม็ก จะได้แบบไป ซันโว side quest ก่อนโอเค เดี๋ยวไปซันโว side quest ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมา หลังจากที่แบบไปซันโวฟาร์ม side quest มานิดหน่อยไม่ได้อะไรเลย ส่วนเครื่องยนต์ตอนนี้กลายเป็นเครื่อง V8 ไปแล้วก็ได้มาจากการขโมยรถ สร้างมาจากชาวบ้านเอานี่ใครวะเนี่ย นี่ main quest เรามาหาใครวะเนี่ย ไอ้ธนบุญ
It's not a good place.
ไม่ใช่ที่ที่ดีเท่าไหร่นะ
The old man.
คนแก่
As she said,
เธอ บอก
the child's keeper.
เป็นคนดูแลเด็ก
Keeper.
ฮะเคยเป็นคนดูแลไม่ใช่เหรอ เป็นงานที่แบบเหนื่อย แต่ว่า ไอ้อ้าว
We're close to the Underdune.
ตอนนี้เรา อยู่ที่ดูนเธออยู่ที่นี่
She's down there.
อ่ะนี่มันดินแดนรกร้างไม่ใช่เหรอวะ อ่ะ ไอ้ เราจะจัดการใช่ไหมเนี่ย นะหรือว่า แม็ก ใช่ไหม In the gully follow the track โอเคตามรอยไป รอยไปทางนี้โอเค ค่อยๆตามไปเครื่อง V8 แบบ อะไรวะตัวบูธที่สวยมากเลยดูนะ นี่อ่ะไฟสีฟ้าสวยงามอ้าวไฟหาย โอเค บั๊กแบบ <laughs> มีบั๊กแบบไฟไม่ขึ้นด้วยนะ แหมแต่สแปมแบบสแปมบูธจนหมดอะ <laughs> แหมใช้สคุ้มเลยนะแต่แบบตามรอยไปแต่บอกตามรอยไปแม่งก็มาให้แต่หัวเลยนะให้ตายเหอะ skill ก็ยังอัพไม่ครบแม่งเอ้ย ส่วนเราก็ ซิ่งไป ตามรอยไปมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ เพราะว่ามันให้เราตามแบบช่วยเหลือเด็กนะแต่แบบ เด็กหายวะ มา คือจริงๆอ่ะ
That must be.
ผมอยากจะอัดอ่ะมาอยู่ที่นี่แหละ ที่ Underdune What the fuck <laughs> เราเคยมาก่อน จะได้เจอสุสานแล้ว ไอ้มันเหมือนแบบที่ที่โดนทิ้งไปเลยอ่ะ อ้าว เกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอเค
We run through it.
ไม่มีทางเข้าไปได้ เคเนี่ยไม่มีทางเข้าไปได้เหรอ โอ้เฮีย อ๋อเราเคยมาแล้วที่มาเอาไฟให้มันอะ ตรงนี้คือทางเข้าทางออกอีกทางหนึ่งอ้าวรถดับ อ่ะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้
We're here for the child.
โอกาสแต่มันเรามาเพื่อเด็กนะทำไมล่ะ อ้าวเครื่องดับ
The buzzards use children to dig around for loot. They're called
ไอ้พวกนั้นมันใช้เด็กมาขุดหา ของ
Where they keep them?
ไอ้เราจะตา มหา
Gloom of their horrible tunnels, I'd wager.
ที่ไหน ไอ้ ลึกๆไปมันก็จะเจออะไรสักอย่างนี่แหละโอ้โห ไอ้ตายเหอะเล่นไปแปลไปมันแบบมันตึ๊บเลยอะ คือถ้าเล่นไปแล้วไม่แปลไปด้วยคือแบบผมก็พอไหวอยู่นะในภาษาอังกฤษอะแต่ว่าเล่นไปแล้วแปลไปด้วยแบบมันตึ๊บจริงๆวะ อ้าวเฮ้ย ขับมาอ้าว ไปไม่ได้วะโอเคต้องลงวะ
I'm going alone. Wait here.
โอเคเดี๋ยวไปคนเดียวอยู่เนี่ย
Keep alert.
ไอ้ตื่นตัวเข้าไว้ โอเค โอ้ยเฮียตื่นตัวเข้าไว้
Ladder.
โอเค บันได อ่ะขึ้น เอาไม่ใช่ทางนั้นเหรอโอเค อ๋อต้องข้ามเอา โอ้ เสียไม่พังโอ้ยเฮีย
This is falling apart.
เฮ้ย เละเป็นกำลังจะล่วงเลยนะน่ะ โอเคลงมาอ้าว เยี่ยม <laughs> ลงมาให้โอ้ คัดซีนอ้าวเฮ้ย ลิฟต์มันสูงขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ย เซนตายยัง ไม่เป็นไรเว้ย อยู่กับรถไว้ มันรู้ตัวแล้ว อ้าวต้องรีบหนีไปชาบักก้า โอเคมันไปละมันไปแล้ว
Gotta go deeper if I want to find these Digley.
ต้องเข้าไปลึกกว่านี้เพื่อตามหา โอเค ตรงนี้ก็มี โอเค ฟาร์มของเขาไว้ เพราะว่าเรา อะไรวะ เราไม่มีรถเรามีแต่ปืน แล้ว skill ยังไม่ตันเลยเนี่ยข้างบนใช่ไหมเนี่ยข้างบนข้างล่างไปได้ไหมไปได้นี่หว่า ไปดูหน่อยสิ ข้างล่างมีของ <laughs> นี่อะไรนะ ใต้บันไดมีอะไรไหม เชี่ยถ้ามีผีนี่กูกรีดแล้วนะ คือช่วงนี้ผมติดอนิเมะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคาวาอิซึกิไอ้คลายสิทธิ์อ่ะ คือผมดูประมาณ 3-4 รอบแล้วนะแต่แบบ หยุดไม่ได้วะ นี่น่าจะดูรอบที่4อ้าวเฮ้ย อ้าว <coughs> โอ้มันใช้เด็กว่ะเฮ้ยแป๊บนึงเสลดลงคอ <coughs> โอ้ยเฮีย อ่ะหวัดดีบัสเซอร์ เอ้ยพบบัสซาด มานี่หักทุบมาทุบทุบต่อย มานี่ <laughs> ต่อยไม่ใช้มีดหรอกนะ แต่ว่าศอกเรียบร้อยจัดให้ โอเค
It's safe now, kid.
โอเคต้องตามเด็กไป ฮะ <laughs> โอเคดึงออกมา ดึงออกมา <laughs> โอเคได้เด็กอยู่ที่นี่ไม่ใช้แรงงานเด็กแต่เด็กหัวโตจังวะเฮ้ย โอเคตัดเชือก
Hey, hey, hey.
เฮ้ย
You know, if there's another one
รู้ ไหมว่ามีเด็กคนอื่นไหม
down here with that name, Glory.
ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยชื่อกอรี่ ไม่อ๋อเด็กใหม่ คนขุดอยู่ข้างล่าง โอเค แม่งชี้ข้างล่างแต่ แบบ
Must keep looking for the child.
โอเคต้องมองหาเด็กต่อไป ตรงนี้เหรอวะ ไปได้อะเปิดได้วะ2และก็3โอเค Digger ใหม่
It's one of three.
1ใน 3 นี่แหละ โอเค เป็น1ใน3โอเคไปเช็คทีละจุด เชื่อไหมเดี๋ยวไปเจอไอ้จุดที่3เนี่ย <laughs> โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย โอเคคือผมติดอนิเมะอะแต่ว่ามันไม่อยากมาอัดอยู่แล้วอะ แล้วแบบ พอแบบ ไม่อยากมาอัดปุ๊บก็คือแบบติดเกม แล้วพอไปติดเกมก็ไม่อัดอีกเลย ชีวิตคือแบบลูปนรกจริงๆแถมแบบโอ้ติดภาษาญี่ปุ่นมากกว่าภาษาอังกฤษซะอีกตอนเนี้ย โอเคลากออกมา ไหนเจอไหม อ่ะลากออกมาดิ ไหนไหน อ้าวเชียขาด เอา ตายยังวะน่ะ โอเคไม่อยู่
Better keep looking.
อ่ะหาต่อไป
Gotta be one of these.
ต้องเจอหนึ่งในนั้นแหละโอเคขอบคุณมากแม็กมึงช่วยกูได้เยอะเลย หนึ่งในนั้นแหละแหม โอเคมาหากอรี่ต่อไป กอรี่กอเลียเหรออ๋อไม่ใช่กอรี่แหละ ก็อย่างที่บอกอะว่าผมเป็นคนติดอนิเมะคนหนึ่งเลยแหละก็คือแบบดูมาตั้งแต่ช่วงม.ปลายแบบ อ้าว มีเสียงอ้าวหวัดดีพ่อหนุ่ม โอเค อ่ะต่อยโอเคต่อยอ่ะ เอามีดปิดฉากตรงนี้นี่แหละแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ไป หมด <laughs> โอเคเคลียร์ เรียบร้อย มาลองลากดูสิใช่ไหมหลุมนี้เปล่า แต่มันมีคนเฝ้าอ่ะ โอเคเจอเด็กหน้าตาเหมือนไอเด็กคนเมื่อกี้เลย เอ้าไม่ออกมาด้วย อ่ะไม่ใช่ว่ะ
Have to find that child.
ต้องหาไอเด็กนั่น อ้าว
What was that?
อะไรวะน่ะ โอเคตามเสียงไป โอเคขึ้นมา ตรงนี้ไปไม่ได้โอเค จะลัดซะหน่อยมันไปไม่ได้ซะละโอเคต้องตามเสียงเด็กไป เอาข้ามไม่ได้อีก โอเค อ่ะข้ามได้ละ <laughs> โอเคก็เรียบง่ายดีนะไม่ต้องอ้อมไกล มา
Whole place caved in.
อ่ะที่นี่กำลัง โดนขุดไปละ ไหนลองดึงออกมาดิมีเด็กกรีด ลากออกมา ดึงออกมาดึงออกมา อ้าว แม่งตัดสายทิ้งว่ะ นึกว่าจะเป็นที่ง่ายนะแม่งเอ้ย quest ยาวอีกแล้ว
Another way to get to her.
โอเคต้องไปหาที่อื่นละ โอเค ตรงนี้ป่ะออมไปได้แป๊บนึงนะเกาหู <laughs> คันหูเหลือเกินเพื่อนแม่งเล่น Warframe <laughs> โอเค interact ปล่อยกูไป บัส ซาร์ด
Our mama's name is Hope.
แม่เธอชื่อโฮปใช่ไหม
Yeah.
ผมสีแดง
She calls you Glory.
นะ ไอเธอเรียกเธอว่ากอลี่ กอลี่หรือกอลี่วะเอานี่ไป
Mom alive?
แม่ยังไม่ตายใช่ไหม
She is. She's waiting for you.
เธอ กำลังรอเธออยู่ มาลากขึ้นมาโอเค เอาเด็กออกลุงช่ำมายัง ไปเร็ว
Through here.
ผ่านนี่ไป โอเค แม่เอ้ยภารกิจเดินอีกแล้ว รู้สึกว่าได้กลิ่นตรงตีน โอเคค่อยๆข้ามไป แม็กเดอะพี่เลี้ยงเด็ก แม่งเอ้ย
You know how to get out of here?
รู้ใช่ไหมว่าออกทางไหนไม่มีทางออก
There must
มันต้องมีดิ โอเค ลุงช่ำแม่งพารถซิ่งหนีไปละ แต่ก็ไม่แปลกใจหรอกโดนพวกบัสซาด โดนพวกวิสาดมันไล่ไปละ วิสาดหรือบัสซาดวะเริ่มสับสน อ่ะลากมาละ อู้ อ้าวเฮียรถ อ้าว โอ้โห boss fight
I'll stay.
อยู่นี่นะ โอเคเดี๋ยวอยู่ มาสิ มาดิไอ้ท็อปด็อก โอ้โห ท็อปด็อกว่ะ มาจัดการก่อน ลุงช่ำมาเร็วๆดิจะเอาระเบิดแล้วยิงท็อปด็อกเนี่ยเฮ้ย ต่อยดิ โอเค โอเค ยิงครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองอ้าวผิดตัว เอา อ้าวโอ้ยกะวิ่งมาใส่กระแทกอีกโอ้ยล็อกไม่ถูกตัวเลย ให้ตายเหอะ โอเค โอเคไล่ต่อยเรียงตัวไป แบบ ติด PSO ก็ติดไอ้ต้องมานั่งอัดเกมอีก อ้าวเรียบร้อยลวงใช่ไหมขอจ้วงหน่อยเหอะ มานี่ต่อยต่อย ต่อย นี่เราจัดให้อีกหนึ่งนัดโอเคโหลดกระสุน แล้วก็จัดให้โอ้ยเหี้ย แม่งวิ่งสวนเข้าอ้าวไม่ what the hell โอเคเก็บ ได้กระสุนลูกซองโอเค ได้อยู่ โอเค โอเคแล้วก็ ยิงโอเคแล้วก็เข้าไปใกล้ๆ อ้าวเฮ้ย อ้าว โอเค อ่ะเก็บอาวุธมาได้ละมึงโดนกู โอเค อ่ะโอเค ไม่ได้อยากจะเอามาใช้กับมึงเลยอ้าวเฮ้ย เราไม่ได้อยากจะเอามาใช้กับมึงแต่ว่า กระแทกกระแทกกระแทกแล้วก็ส้นตีนพิทักษ์โลกโอเคเก็บของแป๊บเด็กรอได้เด็กรอได้ โอเค โอเคได้3นัด โอเคยังมาเรื่อยๆมานี่ทุ่มไป เตะให้โอเคตายง่ายดีนะ โอเคเก็บของรอ มานี่ เตะไปอีกทีนึงโอเคเรียบร้อยเก็บของก็หมดกระสุนก็ยังเหลือ วิ่งกลับไปหาเด็กก่อน
Are they gone?
ไปหมดแล้วยัง
Come on.
มานี่มาเร็วมาเร็ว
That's our ride.
Please let us go.
ต้องไป ได้เวลาขับรถแล้ว เอากอเลียไปขึ้นรถไอ้พวกประสาท อ้าว ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย รถยังหนามพาเด็กขึ้น โอ้โหต้องขึ้นฝั่งนู้นด้วย แม่งเอ้ยขึ้นฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ มา โอเคเปิด ปะเข้าไปเล่นนะเข้าไปนั่งนะไอ้เด็กเหี้ย ขอโทษนะแต่แบบ <laughs> ความรู้สึกมันได้อะไอเด็กเฮ่ โอเค ปิดเบาๆด้วยนะ ขึ้นรถสิเฮ้ย โอเค รถนี้มีกรอบเปล่า
You and me?
เราจะไปไหนใช่
Back to Mama?
ไปหาแม่ใช่ไหมใช่ อ้าว <laughs> โอเคเด็กไม่โกรธหรอกแต่ผมขับรถแบบมืดจัดเลยแถวเนี้ย โอเค แมกนัมโอปัสปล่อยลุงช้ำไป ระหว่างนี้เราซิ่งหนีไปอย่างเดียวเลย ข้างหน้านี่น่าจะออกไปได้นะ โอเค
The old man with the staff.
รถนี้ขับยาก ไอ้ตาลุงที่ถือคาถาเป็นพ่อเธอเหรอ
He was an old man.
เขาเป็นคุณลุงเนี่ย
Friend to me.
เป็นเพื่อน ไม่ใช่พ่อ อ้าว
Why's your mama stay behind?
อ่ะแล้ว ทำไมแม่
Only the fan man could get out of
อยู่ถึงทิ้งไว้ล่ะ
Using the fan to open.
ไอ อ๋อใช้แฟนเพื่อเปิดงั้นเหรอ
You're smart.
เยี่ยม
But why the Underdune?
ทำไมอยู่ที่อันเดอร์ดูนล่ะ
Mama had map.
ไอแม่ให้แผนที่มาเป็นที่ที่ปลอดภัย
Place was and when we came,
เป็นอาหารแต่พวกประสาทอยู่ที่นั่นแล้ว
Buzzard was already there.
You did good.
ตาลุงก็เลยโดนฆ่า โอเค
You survived.
อ่ะทำได้ดีมากรอดซะละ โอ้โหแล้วกูมาติดอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้ย แม่งเอ้ย <laughs> โอเคข้างหน้าน่าจะเป็นทางออกละ แม่งตาลุงช้ำกลับบ้านกลับไปน่าจะโดนด่าอยู่อะ <laughs> แม่งเอ้ยทิ้งซะละ โอเค บึ้ม โอเครถมันทนอยู่นะไอ้พวกเนี้ย โอเค คืออ่ะเดี๋ยวค่อยแบบหาแบบเวลามาอะไรวะ ทำรีวิวลงช่องก็ได้อ้าวเฮ้ย บัสเซอร์กำลังมาล่าฉัน แล้ว
Sit tight.
ไอโอเค เกาะไว้ให้แน่นล่ะ โอเคบึ้ม <laughs> โอเค Best Wanderer โอเคเราไม่มีบูธแต่เรามีระเบิด landmine โอเค โอ้โหมันไล่มาละ โอเคชนกระแทกได้อยู่ โอเคอย่าไล่ตามมันเดี๋ยวมันมีไอ้ landmine ใส่เรา โอเค นั่นไงกูว่าแล้วต้อง landmine โอ้โหรถระเบิดรถระเบิดไม่เอานา ไม่เอานาหา โอเคบึ้ม โอเค ตาลุงแบบโอ้ยดีเทคด้วย มีคนมาแจมอีก โอเค โอเคอันดีเทคละแต่ยังมีคนตามมาอยู่นะ ไม่โดนโดนว่ะ
That's Gastown.
แกเทา
That's where Mama's at.
แม่เธออยู่ที่นั่น แกเทาเหรอ
How Gastown safe?
แกเทาปลอดภัยไหมเนี่ย
No.
Why?
ไม่ <laughs> ทำไมล่ะ
That's just the way it is.
ก็ไม่รู้ มันเป็นอย่างนั้นเสมอแหละ โอเค อ่ะโอเคค่อยๆขับไป เจ้าทีมึงแรงเหลือเกินขับตามมาอยู่นั่นน่ะ โอเคค่อยๆขับไป โอเค โห มือสไนก็ยังอยู่นะ ให้ตายเถอะโอเคบึ้มบึ้มยังบึ้มไหมโอ้สไนส่องมาโอ้ยิงอีก เจ้าที่แถวนี้มันแรงจังวะโอเคไม่มีใครตามมาแล้วนะ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมน่าจะรีวิวอนิเมะสักเรื่องหนึ่งอะ
Mama?
แค่แบบเอารีวิวแบบเผินๆพออะ
No.
โอเคทำไมล่ะ
Three.
เราสามารถอยู่ได้นะ3 คน คือแบบว่า
No.
ไม่
I travel alone.
ฉันเดินทางคนเดียวเนี่ย โอเค ขโมยรถเข้ามาแล้วก็ซิ่งต่อไป เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าแบบ ไอ้โบสถ์มันอยู่ไม่ค่อยโบสถ์มันดูไม่ค่อยสงบสุขเลยวะ แม่งเอ้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
Here we are.
โอเคถึงแล้ว
We made it.
เราทำได้
I get to see Mama?
เดี๋ยวจะได้เจอแม่แล้วใช่ไหม ไม่รู้นะได้เจอแม่เปล่า โอเคเข้ามาละ มา เคาะดูสิ อยู่ไหมน่ะ เฮ้ย เออ ยังอยู่เว้ย อ่ะกูแม่
I found.
เขาเจอคุณแล้ว เขาเจอเธอแล้ว โอเค เจอช่วยได้ อ่ะ กูไปละ โอเค โอเค ตัดจบคลิปเลยแล้วกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วย ก็ขอบคุณครับผม ตัดจบคลิปเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ